ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง JevelUP กับแพ็คใหม่ของ Ultra Beast ใน Pokemon TCG Pocket ครับผมก็สำหรับแพ็คใหม่ในตอนนี้นะครับ มันก็จะมีตัวหลายตัวหลุดมาแล้วล่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น Ultra Beast นะครับ และผมเนี่ยคิดว่าตัวที่เป็น meta อันดับหนึ่งนะ ก็คือธาตุพืชอย่างมัชบูนี่แหละทำไมผมคิดอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความสามารถของการ์ดแต่ละใบ และแถมวิธีการใช้การ์ดแต่ละใบนะครับ เอาไปสร้าง deck ได้เลยนะ มาเริ่มกันดีกว่าสำหรับสายธาตุพืช ณ ปัจจุบันเนี่ยสายที่เป็น meta อันดับหนึ่งนะครับ นั่นก็คือธาตุต่อสู้ ไอ้ธาตุต่อสู้เนี่ยมันจะมีบางตัวที่ถูกนับเป็นประเภทดิน ซึ่งอย่างอีวาโกโรเนียอะไรพวกนี้นะครับ บางตัวมันเป็นธาตุต่อสู้จริง แต่มันเป็นประเภทดินด้วย ประเภทดินตรงนี้เนี่ยเขาอ้างอิงจากในเกมหลักนะครับ เพราะงั้นแล้วบางตัวอย่างในพาโดสอย่างหลาย ๆ ตัวเนี่ยที่มันเป็นประเภทต่อสู้ใช่ไหม แต่มันก็ยังมีความเป็นดินจากเกมหลักอยู่ มันก็เลยแพ้ธาตุพืชครับทำให้ธาตุพืชเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าจะได้เกิดเลยใน patch หน้านะ เพราะว่าหลาย ๆ ตัวมันค่อนข้างจะเก่งมากสำหรับ deck ธาตุต่อสู้ในตอนนี้นะครับ ตัวธาตุพืชก็เลยเอามาเคาน์เตอร์ได้นะครับ อย่างตัวของมัชบูเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมาก หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ability ความสามารถของมันไม่ค่อยดีๆเลยนะ แต่มันจะเก่งได้ยังไง มันมีวิธีเล่นครับ ตัวต่อมาอย่างเพโรเซ่นะครับ ตี ยี่สิบ อีไฟเจ็บ ยี่สิบ นะครับ ถือว่าค่อนข้างแรง แล้วก็สามารถใช้คู่กับไซรัสได้ดีมากคามิซึรุกิครับ คามิซึรุกิเนี่ยติดหนึ่งจี้ตี สี่สิบ คล้ายๆกันกับคาโมนิกิ คาโมนิกิเนี่ยมี เอช พี หกสิบ เหมือนกันกับตัวของคามิซึรุกิ แล้วก็ติดจี้เหมือนกันตี สี่สิบ เหมือนกัน รวมทั้งรีชีตเหมือนกันนะครับ แต่ความแตกต่างของการ์ดทั้งสองใบนี่คือประเภทที่แตกต่างกันครับ ตัวของคาโมนิกิเนี่ยสามารถเอาไปเล่นได้ทุก deck เพราะว่ามันเป็นธาตุ normal สามารถเล่นกับธาตุไหนก็ได้ ส่วนตัวของคามิซึรุกิเนี่ยมันสามารถเล่นได้แค่ประเภทพืช เพราะมันเป็นธาตุพืช แต่จุดดีของคามิซึรุกิครับ ตรงที่ว่าเราสามารถใช้ไอเทมสายพืชได้ หรือว่าใช้การ์ด support สายพืชให้กับตัวของประเภทพืชได้นั่นเอง มันก็เลยทำให้พวกนี้มันดูเป็นเซต combo มาก ก็คือคุณเล่นตัวของมาชิบูนใช่ไหมอ่าติดจี้ไป สาม จี้เรียบร้อย ติดจี้แล้วนะ สาม จี้ พร้อมตีแล้วตีไปโป้ง เค โอ ฝ่ายได้เฮ้ยแต่ว่า turn ถัดไปตีไม่ได้ เราจะใช้คู่กับ หนึ่ง การ์ดครับที่เอาไว้เล่นกับ Ultra Beast ได้เค้กคาคุยะนะครับ มันจะสามารถสับตัวของ Ultra Beast ได้ คือใน หนึ่ง เกมของเกม Pokemon ที ซี จี นะครับ ตอนที่ผมเล่น Trading นะ ก็คือสามารถสับเปลี่ยนได้ครั้งเดียว แต่ถ้าเกิดเราใช้ความสามารถในการสับเปลี่ยน หรือว่าใช้การ์ดในการสับเปลี่ยนนะผมจำไม่ผิดนะ มันสามารถที่จะสับเปลี่ยนได้ หมายความว่า combo ของเรานะครับ ที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้ตัวของเค้กคาคุยะเนี่ยสับเปลี่ยน Ultra Beast ครับ เอาตัวของเพโรเซ่ขึ้นไปปุ๊บ แล้วเอาตัวของมาชิบูลงมา การที่เอาโปเกมอนในตำแหน่ง Active มาบน bench เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพวกสถานะผิดปกติต่างๆ หรือผลอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในตอนที่อยู่ในตำแหน่ง Active หรือตำแหน่งโจมตีเนี่ย พอมาอยู่บน bench หรือมานั่งสำรองเนี่ย จะถูกลบออกทันทีครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราติดจี้ให้กับตัวของเพโรเซ่หรือมีจี้อยู่แล้วก็ดีชีตออกตามกฎของเกม แล้วเอาตัวของมาชิบูนขึ้นไปแล้วก็สามารถตีได้อีกหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าเป็น combo หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ระหว่างตัวของคามิซึรุกิเพโรเซ่แล้วก็ตัวของมาชิบูนและตัวของเทคคาคุยะนะครับ อันนี้ก็คือ combo ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่โหดมาก ตอนนี้ deck ธาตุพืชค่อนข้างเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วแพทปัจจุบันที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยก่อนที่เกมมันจะเข้าแพ็คใหม่เนี่ยผมว่าธาตุพืชก็ top four อ่ะ top four ได้เลยสำหรับจูนิเปอร์มัสคาเนียนะครับมาเป็นประเภทสายฟ้านะครับเซโลล่าดินจูมุคุแล้วก็คาปูโคโคนะครับก็สำหรับทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมันมีตัวแบกของเกมอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือตัวของโอริโคริโอนะแต่ถามว่าเซโลล่าเก่งไหมผมว่ากลางๆ แต่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่ครับในการที่เริ่ม turn มาเนี่ยมันติดจี้เลยหลังจากจบ turn ไปนะครับเซโลล่าจะได้หนึ่งจี้เป็น Energy ไฟฟ้า และเราติดหนึ่งจี้ใน turn ไปก็สามารถตีได้เลย ส่วนเดนจูบุคุเนี่ยครับความสามารถค่อนข้างที่จะดี แต่ติด Energy ค่อนข้างที่จะเยอะครับสามจี้ถือว่าเยอะพอสมควรครับคือสามจี้ครับเราสามารถได้ท่าไม้ตายดีอย่าง Thunderbolt ของพิกาจูได้คือ one hit ได้เลยอ่ะร้อยห้าสิบ damage มันมันสูงมากนะครับผมถ้าเกิดเราต้องมาติดให้กับ Ultra Beast ตัวใหม่อย่างเดนจูมุคุเนี่ย มันดูแบบค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือตี หกสิบ สามารถทำให้อีกฝ่ายเป็นอัมพาตได้ ผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับสำหรับเดนจูมุคุ แต่ก็ต้องดูการ์ด support การ์ดอื่นๆที่เข้ามาเสริมสำหรับแพ็คนี้นะว่ามันมีการ์ดอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยคิดว่าธาตุสายฟ้ายังเก่งอยู่ด้วยความสามารถของโอริโคริโอ แต่เรายังไม่รู้ไงว่าเขาใส่อะไรมาแก้ทางตัวของโอริโคริโอหรือเปล่าในแพ็คนี้นะครับ ก็เลยต้องดูไปก่อนสำหรับ deck ธาตุสายฟ้านะครับ ส่วนการ์ด อี เอ็กซ์ อย่างทาปูโคโคเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะในการติดหนึ่งจี้แล้วก็ตี ยี่สิบ ทำให้ติด Energy ให้กับโปเกมอนบน bench ได้นะครับ เป็นโปเกมอนที่ไม่ได้เกี่ยงนะครับว่าเป็นธาตุอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปเล่นกับ combo ได้หลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับตัวของทาปูโคโคเนาะส่วนน้องเห็ดนะครับจะเป็นการที่เราสามารถดึงโปเกมอนจากในสำรับเนี่ยขึ้นมาบนมือได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะ แต่ว่ามันต้องกลายร่าง ผมก็เลยมีความแบบลังเลนิดนึงนะครับสำหรับการใบนี้ต้องดูไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะมันมีความแบบจะต้องกลายร่างด้วยถึงจะสามารถใช้ ability นี้ได้นะครับ ส่วนตัวของอุซุรอนนะครับที่เป็นปลาหมึกกับอาคูจิคินเนี่ยหรือว่าตัวเขมืองนะครับสำหรับสองตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควร เอาไว้เล่นกับพวกสายมะเร็งสายพิษได้ก็คือโปเกมอนที่ติดพิษนะครับจะบวกเพิ่มอีก สิบ damage เท่ากับว่าคุณจะสามารถสร้างความเสียหาย สี่สิบ damage ได้นะครับผมถ้าเกิดมีการ์ดใบนี้อยู่นะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ถ้าตีก็ สอง หน่วยครับทำให้ฝ่ายติดพิษถือว่าเป็นอะไรที่อาจจะธรรมดาไปแต่ ability ค่อนข้างดีครับ ability ค่อนข้างดี ส่วนตัวของอาคูจิคิงเนี่ยหรือว่าตัวเขมือบนะครับผมอย่างกัสลอดเนี่ยคือติดสองจี้และสามารถ dis energy ฝ่ายได้ในตำแหน่ง active นะครับในการโยนเหรียญนะถ้าเกิดได้หัวรัวๆก็สามารถที่จะลด energy ตามจำนวนหัวที่ออกนะแต่ถ้าเกิดได้ก้อยความสามารถนี้จะจบทันที ให้เราเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับคาซึมิได้ครับง่ายๆเลยติดสองจี้ตีสามสิบ damage นะครับถือว่าปั่นป่วนพอสมควร แต่ว่าประเด็นคือแพ้ธาตุพืชก็เลยทำให้คิดว่าน่าจะ ยืนยากหน่อยสำหรับตัวของอาคุจิคิงนะครับ ถึง เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถือว่าเยอะใช้ได้ แต่ผมมองว่า สอง ดอกไปทีก็น่าจะไปสวรรค์ได้เหมือนกัน แต่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะ เอช พี มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถือว่าเยอะมากในบรรดาโปเกมอน basic พื้นฐานนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดูเก่งเลยแหละ แล้วก็ติด สี่ จี้ ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ยังคิดภาพไม่ออกว่าจะทำอะไรให้มันติดได้ สี่ จี้ ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ นอกจากการใช้การ์ดใบใหม่อย่างลูซามิเนะนะ หรือว่าการ์ดคุณแม่ของลิเลียนนั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะการ์ดใบนี้เนี่ยถ้าเกิดอีกฝ่ายได้แต้มไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง หรือ สอง แต้มนะครับ มันจะทำให้ตัวของ Ultra Beast เนี่ยติด Energy เพิ่มขึ้นนะครับในตำแหน่ง Active ก็คือติด สอง จี้ มั้งครับผมจำไม่ผิดนะ ตัวเลขมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับสำหรับตัวการ์ด support ใบนี้เอามาเสริมให้กับพวก Ultra Beast ได้เล่นง่ายมากขึ้น เพราะว่าการติดจี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงนะต่อมาเป็นอาโกยอนนะครับผมอาโกยอนเนี่ยติด หนึ่ง จี้ตี สี่สิบ ครับ ตี สี่สิบ ของมันเนี่ยทำให้ติดพิษได้ เราไปเล่นกับอุซิรอนได้ ก็คือทำให้ poison หรือว่าพิษเนี่ยมันแรงขึ้น จากเดิมที่เสีย เอช พี ทีละ สิบ เนี่ยก็แรงขึ้นเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับผม ต่อมาเป็นซิเดซิเดะนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ก็คือติด สอง จี้ทำให้ฝ่ายตีเบาลง ยี่สิบ damage คือมันมี defense เพิ่มขึ้นแหละครับ จะพูดว่าตีเบาลงก็ใช่ จะพูดว่า defense ก็ใช่ แต่ว่าแต่ว่าถ้าพูดว่าเบาลงก็จะตรงตามเทคการ์ดที่เขาเขียนมานะตัวสุดท้ายของ Ultra Beast นะครับที่หลุดออกมานะครับก็จะเป็นซูกาดงนะครับผมสำหรับเจ้านี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งตรงที่ว่าติด สาม จี้ ตี หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วทำให้ตัวเองเจ็บ เจ็ดสิบ damage ถามว่ามันเก่งตรงไหนนะครับ มันเป็น basic โปเกมอนก็คือ combo ของธาตุไฟนะครับ เราใช้ลิซรอนป้างเข้าไป เราโดน เค โอ ป้าง แต่ว่าเราได้ สอง แต้มมาแล้ว เราเหลืออีก หนึ่ง แต้ม เราก็ใช้ตัวของลูซิมาเนะเนี่ยติด Energy ให้กับซูกาโดงนะครับทำให้มันได้ สาม จี้ติด หนึ่ง จี้จาก Energy Zone ติด สอง จี้จากลูซิมาเนะทำให้ตี หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ผมเชื่อว่ามันน่าจะ one hit ได้หลายตัวอยู่เหมือนกันทำให้ธาตุไฟดูเก่งขึ้นเลยนะสำหรับตัวของซูกาดงแล้วก็ตัวของลูซามิเนะนะ ต่อมาเป็นมุคุโร่นะครับ ก็คือทอยสามเหรียญนะครับผม ออกหัวเท่าไหร่ตีทีละสิบประมาณนั้น แล้วก็ดิกด้าถ้าเกิดออกหัวตีสี่สิบถ้าออกก้อยก็ไม่สามารถตีได้อ่ะหลังจากที่เราอ่านแล้วก็วิเคราะห์ไปเบื้องต้นนะครับ ก็จะมาสรุปกันเนาะสำหรับธาตุพืช ผมคิดว่าติด หนึ่ง ใน สี่ ของ meta ใน patch ต่อไปแน่นอนสำหรับธาตุสายฟ้ายังต้องดูหลาย ๆ องค์ประกอบครับผม อย่างตัวของทาปูเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆ ค่อนข้างจะดี แต่มันเป็นตัวแบบว่า อี เอ็กซ์ เนาะถ้าโดน เค โอ ด้วย damage หนึ่งร้อยสามสิบ ผมว่าโดน เค โอ ง่ายไปหน่อย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสีย สอง แต้มค่อนข้างจะเร็วนะครับเซราโอล่าค่อนข้างที่จะดีนะ ผมมองว่าเป็นทางดีเพราะว่าตัวมันติด Energy เอง เราติด Energy แล้วก็ตี ห้าสิบ เลย ผมว่าเอ้ยมันใช้ง่ายดี มันน่าจะเหมาะกับมือใหม่ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นตัวของอุซิรอนนะครับกับกัสลอดนะครับผมสำหรับตัวของกัสลอดผมว่าเอาไว้เล่นขำๆได้นะ เล่นขำๆได้ คือตัวละครหรือการ์ดบางใบที่ต้องใช้ดวง ผมมองว่า มันค่อนข้างที่จะเล่นแล้วมันสวิงไปหน่อย อาจจะไม่ได้แบบว่า win rate ดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นพวกที่แบบต้องใช้ดวงนะครับ คือท่าแรกอะมันมันดูน่าสนุกก็จริงอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดออกก้อยบาร์เนี่ยผมว่ามันจะอีหลอดเดียวกันกับคาซึมิอะมันก็เลยคิดว่าไม่น่าจะน่าสนุกเท่าไหร่นะครับ ส่วนตี ร้อยยี่สิบ เนี่ยน่าจะเอาไปใช้กับการ์ด support ใบใหม่แหละ จึงจะสามารถตีได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ ในการติด สี่ จี้นะ สี่ จี้ถือว่าเยอะมากครับผม สี่ จี้ถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับผม แล้วอย่างหนึ่งคือตัวของการ์ด support ใหม่อย่างลูซิมาเนะเนี่ยมันจะต้องให้อีกฝ่ายได้แต้มอ่ะให้อีกฝ่ายไม่ได้แต้มก็ไม่สามารถใช้งานได้ก็คือยากเลยอะในการใช้การ์ด support ใบนั้นนะครับ จริงอยู่ว่ามันมี combo หลายๆใบที่แบบเฮ้ยมันดูใช้กับการ์ดพวก Ultra Beast แล้วมันดูดูเก่งขึ้นนะสำหรับลูซิมาเนะแต่เอาจริงๆมันก็แอบยากเหมือนกันนะครับ มันต้องให้อีกฝ่ายได้แต้มอ่ะเออถ้าเกิดอีกฝ่ายไม่ได้แต้มมันก็เล่นยากเลย มันก็ดูเน่าไปเลยในมือเรานะสำหรับการ์ดใบนี้ แต่ต้องไปดูตัวจริงอีกทีครับ ก็สำหรับธาตุมืดอาจจะต้องดูไปก่อนว่าอาคุจิคิงเนี่ยจะได้เกิดไหมและสายพิษของธาตุมืดจะได้เกิดไหมนะครับ ส่วนธาตุเหล็กก็พับยาวๆนะครับผมซูเดซึเดะดู ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนลูกของอาเซอุสเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ คือตี ยี่สิบ ถ้าออกหัวก็ตีอีก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ รวมๆแล้วเนี่ยการ์ดที่หลุดมาตอนนี้ธาตุพืชน่าสนใจที่สุดธาตุสายฟ้ากับธาตุไฟรองลงมา แต่ธาตุไฟเดี๋ยวค่อนข้างชัดเจนแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแบบของการ์ดที่ใช้คู่กันในแพ็คนี้กับแพ็คเก่านะครับ อย่างตัวของมัชิปูเนี่ยคู่กับมัสเนีย หรือว่าตัวบางตัวคู่กับการ์ดไปไหนนะครับ ก็จะเอาขึ้นตามนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็มีตัวอย่าง Ultra Necrozma นะครับผม Ultra Necrozma เนี่ย สาม จี้ ตี หกสิบ แล้วก็ตัว สี่ จี้ธาตุพลังจิต สองธาตุเหล็ก สอง นะครับ สามารถ dis การ์ดใน deck นะครับผมสามารถทำลาย deck ได้อะอืมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าแปลกใหม่ดี แต่โดยส่วนตัวอาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับสำหรับตัวของ Ultra Necrozma นะครับ ตัวที่น่าสนใจจริงๆ ผมว่าน่าจะเป็นพวก Necrozma ที่เอาไปรวมกับโซกาลิโอกับลูราล่านะครับ พวกแผงคอสนธยาอะไรพวกนี้นะครับผมว่าเออไอพวกนั้นน่าสนใจมากกว่า ก็รอดูกันครับว่าเอ๊ะมันจะมีไหมนะ ผมว่ามันก็ออกตัว อี เอ็กซ์ ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะมากนะ เออ มันก็เลยมีความลุ้นว่าเอ๊ะน่าจะมีนะ ออกมาก็แค่ตัวของมัชชิบูนนะครับ ที่เหลือมี อี เอ็กซ์ แค่สองตัวนะครับ อย่างน้อยอ่ะผมคิดว่า มันน่าจะมี อี เอ็กซ์ เพิ่มอีกสักหนึ่งหรือสองตัว ก็ลุ้นนะครับว่ามันจะมีตัวอะไรที่น่าสนใจไหมนะครับสำหรับตัวของแพ็คนี้นะอ่ะก็มารีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Pokemon TCG Pocket ในแพ็คใหม่ Ultra Beast นะครับก็ลองมาคุยกันแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆมีตัวไหนมี combo อะไรไหมที่แบบเฮ้ยออกมาเล่นกับตัวเก่าแล้วน่าสนใจมากขึ้น ก็ลองคอมเมนต์กันบอกดูนะครับหรือมีความคิดเห็นไงบ้างสำหรับซองใหม่ที่จะเข้ามาในเกมนี้นะครับโดยส่วนตัวผมมองว่ามันยังไม่ว้าวมากยังไม่ว้าวมากถ้าเทียบกับแพ็คอื่นๆที่เข้ามานะ คือแพ็คส่วนเสริมอื่นๆที่เข้ามามันยังว้าวอยู่ แต่สำหรับตัวของ Ultra Beast ยังไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ ว้าวสุดเนี่ยน่าจะเป็นตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยคือเก่งเก่งแน่ๆน่าจะเก่งแน่ๆนะครับผมเก่งแน่ๆเป็นไพ่ปิดที่ ธาตุไฟหลายใบน่าจะเอาไปใช้กันแน่ๆ ส่วนตัวอย่างมัชชิบูนก็โอเคน่าสนใจน่าสนใจครับ แต่ต้องลองดูในเกมจริงว่ามันสามารถใช้ combo อย่างที่ผมพูดไปได้หรือเปล่า หรือเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่น Trading Card Game ก็สามารถบอกได้นะครับว่าไอ้ combo ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ใช้มัชชิบูนนะครับคู่กันกับไอตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมเทคคาคุยะนะครับผมเอาจริงนะชื่อพวก Ultra Beast เนี่ยเรียกยากพอสมควรนะครับผมเรียกยากพอสมควร ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเป็นไปได้ไหมนะฝากสปอนเซอร์ของผมนะครับ Elasticshop ไม่ว่าคุณจะเติมเกม พี ซี Mobile นะครับติดต่อที่ Elasticshop ได้รวมถึง Pokemon tcg Pocket นะครับถูกกว่าใครและเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับผมสำหรับเกม Pokemon tcg Pocket นะครับผมชอบใจก็ไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้นะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ แล้วเจอกัน